คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาลานะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างตลอดชีพสูตรที่สามนะครับ ซึ่งมันมีสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับเดี๋ยวคุณกดติดตามมาแล้วกันนะครับ จะได้นำไปเทียบได้นะครับ ดับหน่วยล่างสูตรที่สามนะครับ ตลอดชีพ อันนี้กดติดตามนะครับ เอ่อสถิติแสดงเห็นตั้งแต่ปีหกสองนะครับ รู้สึกหลับดับสิบล่างลงไปแล้วนะ สูตรรู้สึกเป็นสูตรสองนะครับ สูตรหนึ่งยังไม่ลงนะครับ เอ่อสิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสองนะครับ ที่ออกศูนย์เจ็ดสี่แปดสองสี่สองตัวละห้าหกเราใช้ในส่วนของหลักสิบหลักสิบล่างครับ บวกหนึ่งคงที่ห้าอันนี้หลักสิบล่างเป็นเลขห้าใช่ไหมห้าบวกหนึ่งคงที่เสมอเป็นหกนะครับ ได้ดับเลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ อ่ะต้องถามว่าทำไมผมถึงแสดงให้เห็นคุณตั้งแต่ปีหกสองเลย เพราะว่าผมอยากให้เห็นการเดินของสถิติมันว่าเดินยังไงนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเห็นสูตรก็ตาม คุณไปคำนวณเสร็จแล้วนึกว่าล่าสุดก็ตามนะครับ แต่ว่าสถิตินั้น ต้องรบกวนคุณดูจากทางเรานะครับ เนื่องจากว่าคุณจะได้นำไปพิจารณาก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ารู้สูตรแล้วเสร็จเราไปใช้เลย บางทีอาจขาดความมั่นใจได้นะครับลองดูนะครับ ดับเลขหกใช่ไหมหกไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกมีนาคมหกสองคำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งเมษายนหกสองคำนวณได้เลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกเมษายนหกสองคำนวณเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่าง สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขแปด อ่ะหกสอง สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขแปด แปดไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณได้เลขสามได้เลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณได้เลขเก้าดูผ่านๆก็จะคำนวณได้ไวนะครับว่ามันคำนวณมันแค่บวกแค่หนึ่งนะ คำนวณได้เก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างเราคำนวณจริงๆนะครับตามตรงไปตรงมา หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสองคำนวณได้เลข สามเลขสามนะครับลองดูนะเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกกุมภาพันธ์สิบหกกันยายนปีหกสองคำนวณเลขเก้า เก้าพบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสองได้หลุดครั้งแรก หนึ่งตุลาคมปีหกสองคำนวณได้เลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณได้เลขสอง สองไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบเจ็ดมกราคมหกสามมาดูกันหน่อยนะครับหกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดได้ดับเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสามคำนวณได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสามคำนวณเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขแปด แปดไม่พบในหลักหน่วยล่าง อ่ะสักครู่นะครับอันนี้ปีหกสาม สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกพฤษภาคมปีหกสามคำนวณได้เลขสามนะครับเลขสามนะ ต้องเทียบในปีตัดในปีต่อๆกันนะครับหกสามไปเก็บคำนวณได้เลขสามใช่ไหมสามไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณได้เลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่ง สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณได้เลขแปดเลขแปดนะครับเรามาดูเลขแปด เลขแปดนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณได้เลขสองเลขสองนะครับลองดูเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างของสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับเรามาดูสิบเจ็ดมกราคมหกสี่กัน หลักสิบล่างคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสองได้ดับเลขสองครับ สองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์เลขศูนย์นะครับเรามาดู ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ เลขสี่ครับสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด เลขแปดครับแปดไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง เลขสองครับเรามาดูนะ สองไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งเมษายนหกสองหกสี่คำนวณได้เลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหกเลขหกครับเรามาดู หกนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งสองพฤษภาคมหกสี่หรือหนึ่งพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสองเลขสองครับเรามาดู เลขสองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขสอง เลขสองครับเรามาดู เลขสองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งพฤหนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขอ่ะหนึ่งหนึ่งมิถุนายนหกสี่เออไปเรื่อยเลย ห้าบวกหนึ่งเป็น สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้าได้ดับเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่าง สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสองนี่ไงหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองได้ดับเลขสองนี่ครับเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับหนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับสองบวกหนึ่งเป็นสามได้ดับเลขสาม สามนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับสิบหกกรกฎาคมหกสี่ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดได้ดับเลขแปดครับ เลขแปดนะ เลขแปดนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับหนึ่งสิงหาคมหกสี่ หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดได้ดับเลขเจ็ด นะครับดับเลขเจ็ด นะได้ดับเลขเจ็ดไม่งงนะ เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับ สิบล่างคือเลข สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามได้ดับเลขสาม นะครับ เลขสามนั้น หนึ่งกันยายนหกสี่ออกสี่เจ็ดห้า สองตัวล่างเจ็ดเก้า เลขสามไม่พบในหลักสิบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งกันยายนหกสี่ครับเรามาดู เจ็ด บวกหนึ่งคงที่เป็นแปด ได้ดับเลข แปด นะครับดับเลขแปด เลขแปดนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างจริงไหมครับดูนะครับ คำนวณไปอย่างนี้แหละนะตรงไปตรงมา สิบหกกันยายนหกสี่ครับเก้าสามห้า สองตัวล่างเก้าศูนย์เลขแปดไม่พบในหลักหน่วยล่าง เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบถูกต้องไหมครับสิบแล้วก็นำค่าหลังมาวางคือเลขศูนย์ นะครับดูในงวดถัดมาออกอะไร ในงวดถัดมาออกห้าเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างออกแปดสาม หลักหน่วยล่างคืออะไรเลขสาม เลขศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างแปดสาม หลักสิบล่างคือเลขแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็น เก้า ไม่งงนะ เป็นเก้า เก้าเรามาตรวจสอบสิบหกตุลาคมออกอะไร สิบหกตุลาคมออก สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างออกสามแปด หลักหน่วยล่างคือเลขแปดเลขเก้าที่คำนวณออกมาไม่ออกในหลักหน่วยล่าง นะครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด หลักสิบล่างคือเลขสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ได้ดับเลขสี่ ได้ดับเลขสี่นะ เรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนสิครับหนึ่งพฤศจิกายนออก ศูนย์ สาม เจ็ดอ่าศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ดใช่ไหม ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองตัวล่างออกเก้า ห้า เก้า ห้า เลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่าง นะครับ โอเคนะ เพราะมันดับในหลักหน่วยล่างเลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะครับเราใช้ในส่วนของหลักสิบล่างบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ เป็นสิบ ได้ดับเลข ศูนย์นะครับ ศูนย์กลมๆนั่นแหละครับนะ เขียนง่าย นะครับในสูตรนี้หลุดแค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับตั้งแต่ปีหกสอง อ่ะ capture ก่อน capture เลย capture capture <laughs> อะไรครับในสูตรของดับหน่วยล่างสูตรที่สามนะครับสถิติเห็นเนี่ยตั้งแต่สิบหกมาปีหกสองที่เราคำนวณด้วยกันนั่นแหละจริงๆมันไปไกลกว่านี้นะ แต่ทำให้เห็นคร่าวๆว่ามันเดินยังไงมาเดินน่าเชื่อถือไหมน่านำไปใช้ไหมคุณพิจารณาดีหลุดแค่งวดนี้งวดเดียว คือสิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสองนะครับ หลุดแค่งวดนี้งวดเดียวตั้งแต่ปีหกสองนะถึงหกสี่ตรงถึงปัจจุบันเนี้ยนะ ก็ลองเลือกนำไปใช้ดูนะครับแล้วสำหรับใครที่รอนำเทียบก็รอนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้สูตรหนึ่งสูตรสองเดี๋ยวลงให้ครับ กดติดตามนะครับเพื่อติดตัวเลขนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรู้ก่อน รวยก่อนกับสุดหน่วยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับปังๆรวยๆทุกท่านครับอย่างน้อยสองตัวล่างก็มีถูกต้องไหมครับขอให้ได้ให้โดนครับสวัสดีครับ